ปุ๋ยแล้ว รถจะไม่เข้าแล้ว เดี๋ยวมาดูนะครับ ใช่ลงเอาแหนมาส่ง
ด้านข้างบ่ เนี่ยรถนี้บ่
เอาลงเลย เออไป
เดี๋ยวมันก็จะไปเองนะ เดี๋ยวมันก็จะขยายไป
เอามาเนี่ยเอามาตามมาถ่ายแค่เลย เออ
กล้องชัดมากเลยครับเนี่ย
ฮะ
กล้องชัดถ่ายภาพนิ่งบ่
ตามมาตามมาดิตามมาดิ
ครับ
ตามมาเลยเป็นวิดีโอไม่ต้องมาจับกระสอบกระสอบถือมาเนี่ยถือมาดิเราสนใจทำไมดูภาพดูกล้อง ได้ไหมนะวิวนะ
ครับได้ครับ
ได้แล้วก็มานี่เดินนำหน้า เดินหน้าไปเลย
โอ้สุดยอดเลย
หันกล้องมาหันกล้องมาเฮีย เดินนำหน้าไปเดี๋ยวถอยหลังไป ช่างภาพยังไงวะดูสิไปดูทำไมอย่าดูถนนให้ดูภาพ ให้ดูมือถือ จะเดินสะดุดไม้ยังไงก็ช่างก็เดินสะดุดไป เข้าใจไหม
ครับ
เออ ไป ไปนั่นแหละดีมา ยิง ลมลื่นไหม
ชมลื่นครับ
ไหนหน้าหนาวเองก็ต้องมานี่แหละ
ครับ มาตั้งแคมป์ได้ไหมครับ
ต้องมาหาเฮียมากินปลาฟรีกินฟรี
มา ตั้งแคมป์ได้เนอะ ครับ อันนี้เฮียสั่งในเพจวะโอ้ดีเนาะ
อันนี้สั่งมาในเพจแล้วก็มาดามใหม่แล้วดัดใหม่
อืมครับ
ดัดใหม่แล้วก็ไม้สั่งมาใหม่
อันนี้แหละที่ตักน้ำอย่างดีเลยผมตัก
ดูดูดู ตักน้ำมาใกล้ๆนี่
อันเท่าไหร่เฮีย
อันนี้เหรออันนี้80 บาท
อืม
แต่ไม้มัน200 300เนี่ยไม้เนี่ย
โอ้ด้ามแดงเนาะ
ไอ้สังกะสี80
อืม
ไหม
ครับ
ดีไหม
ดีครับ
ทำไป วันละ2 ชั่วโมง
ครับ
เหนื่อยเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นไม่เสียก็ช่างมัน เข้าใจใช่ไหม
อืมครับผมอันนี้ปลูกใหม่ตัวนี้
ปลูกเสริม ตามมา
หน้าฝนนี้ไม่จำเป็นต้องรดก็ได้เนาะ เพราะมันดินเปียกอยู่
ไม่ต้องรดพอเดี๋ยวน้ำจะเต็มแล้ว
อืม
เดี๋ยวน้ำเข้าแล้ว สวยยังวะ
ครับ เฮียกดปิดเลยเนาะเฮียเนาะ
ไม่ต้องกดเลยกดเลยมาเลย
ครับ
ไม่ต้องกลับนะเดินมาเลย
ปลูกทีมากเลยเนาะมะพร้าวเนี่ย ครับ ปลูกทีมากเลย
ตามมา
หมดแล้วบอกครับ
หมดแล้วตามมา มาช่างภาพมาเร็วๆช่างภาพเร็วกว่านี้
ครับผม เดินยากครับ โอ้เฮียนี่เอาออกอยู่บอกเกรดออกต้นนี้เนาะปกติฝั่งนี่สูงต้นนี้ฝั่งสูงเท่า นี่เกรดออกโอ้ไม้พยุงให้หลำครับ
ท่วมหัวไหม
ทุ่มหัวครับ
เขียวไหม
เขียวครับ
เออ
โอ้สวยมากเลย
ชอบปะล่ะ
กี่ปีถึงจะได้ขายครับ
อีก10 ปีนะ ตอนนี้ยังมีเงินอยู่ถ้าเป็นทุกข์น่าจะขาย
โอ้ แล้วมะพร้าวน้ำหอมนี่ประมาณ กี่ปีครับ
มะพร้าวน้ำหอมก็ปีหน้า
เฮียไม่ตัดกิ่งเลย
สิ้นปี
เฮียทำไมไม่ตัดกิ่งเลยเฮียปล่อยแล้วเดี๋ยว
ไหน
เฮียไม่ตัดกิ่งมะพร้าว
ไม่ลงเหรอ ไม่ตัดปล่อยเขาไปเลย
ปล่อยมันแก่เองมันเลย
ว่ามันไม่ใช่พื้นที่คนเดิน
อ๋อ
ก็ปล่อยเขาไปสิ
ใช่ครับ
มันไม่ใช่พื้นที่คนเดินจะไปสนใจทำไม
โอ้ถ้าตัดแล้วมันเสียเนาะ โอ้ทุเรียนครับโอ้
ลมเลื่อนไหม
ทุเรียนครับ ทุเรียนสวยมากครับ
ยังไง
โอ้
โอ้โหที่นี่
อลังการมากเลย
บรรยากาศ ไม่ได้เหรอดูดิ
อะไรครับบรรยากาศได้ครับร่มรื่น
ร่มรื่นไหม ไหนลองนั่งลงดิเราอ่ะ รู้สึกยังไง
รู้สึกดีครับผมนี่
มองมาที่แทงกล้องข้างล่างดิโอ้โหเป็นไง
ครับผม
ได้ไหม อันนี้เฮียทำมาละ2 ชั่วโมงนะ
ครับ เฮียทำวันละ2 ชั่วโมง
ได้เช้า 2เย็น 2ไม่รีบนะตามมา
ดูพยุงครับ
เรียนใช่ไหมไอ้ผมปลูกที่เพิ่งเกิดปะเกิดไหม เกิดอยู่เกิดดู
โอ้พยุงสวย โอ้
เฮ้ยแทงจัดแล้วเว้ย
แทงจันทร์แล้วนี่
เขาบอกว่าไง
โอ้
มะพร้าวต้อง6 เมตรขึ้นไป8 เมตรมันถึงจะแทงจัด
ครับ
นี่เฮียเปกปลูกให้ดูเลย2 เมตรเนี่ย
2 เมตรเองครับผม
เทพไหม
ครับ
เทพป่ะ
เทพครับ อันนี้เฮียจะทำร้านกาแฟบ่ครับนี่ ตรงนี้เฮียทำร้านกาแฟบ่
ร้านกาแฟข้างหลัง
ตรงนี้ทำบ้านบ่ ทำบ้านบ่ตรงนี้
ตอนนี้จะทำมันโอ้โหตอนนี้มันมีไม้ด่างเข้ามาใช่ไหมล่ะ
ศาลา อ๋อครับอ๋อครับ
ตอนนี้มันมีไม้ด่างเข้ามาว่าเฮียจะทำเป็นโรงแม่งไม้ด่างไปเลย
อ๋อทำตรงนี้เลยบ่
ไม้ด่างให้เรามากินกาแฟกัน
ครับ
ร้านกาแฟอยู่
ครับผมครับ
กาแฟอยู่ตรงนู่นข้างหลัง
ครับ
เดินมา เอามา ตอนนี้มีไม้ด่างก็เอากาแฟ
โอ้ปลาครับโอ้
ไม้ด่าง
ปลาอะไรครับเนี่ย
มันดินประดิน
โอ้ปลาจะกินจนหมดแล้วนี่เฮีย
โอ้โหทำไมมะนาวเขียวเลยวะ ไม่ได้เข้าสวน 2 วันนั่นเนี่ย
มะนาวดกเลยโอ้
มะนาวเขียวอยู่ไง
มะนาวดกมากเลยเนาะ
เขียวแค่นี้ก็อยู่ได้แล้ว
ครับ
วันละลูก2 ลูก
โอ้
ยาหามแข็งเฮียก็มีแล้วไง
โอ้ครับ
มะพร้าวไง ถูกไหม
มันช่วยได้ใช่ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันก็เห็นเขาออกข่าวอยู่
โอ้เขามันช่วยได้เหรอ
เดี๋ยวออกห่างเลยไปลง
ดูครับ แต่โซนนี้เฮียปลูกห่างเนาะ มะพร้าวห่าง
ตรงนี้มันห่างเพราะอะไรมันเป็นระเบียงไงระเบียง8 เมตรเราต้องไปนั่งตรงนี้ไงระเบียงเราก็มองสระ
อ๋อ จะทำระเบียงบ่ ระเบียง8 เมตรบ่
ระเบียง8 เมตรเพื่อจะให้พวกเรานั่ง2 โต๊ะ ใช่ไหม
ครับ โอ้เฮียครับ
มีคำถามอะไร
มะพร้าว
ก็เดี๋ยวเนี่ยเมษาเนี่ยก็ต้องเดี๋ยวมาถมนี่เนี่ย ขึ้นมาอีกไม้บรรทัดหนึ่ง ถมกลางเนี่ย
ทำไมต้องถมครับ
ถมเพราะที่บำรุงรากมะพร้าวแล้วก็เอาแกบดำมาลงแล้วไงแกบดำลง
อืม
17 ตันไง
โอ้ต้องถมอีกบ่
ใช่17 ตัน
โอ้
จะต้องทำอีกนะลงสมมติก็เหมือนนะถ้าเราไม่ทำก็ปล่อยทิ้งไว้มันเป็นยังไงล่ะ
มันก็เป็นป่าครับมันเป็นป่ายาคาครับ
เราไปขุดอ่ะ ฮะ เป็นป่าไหม
เป็นครับ มันก็รกมันไม่น่าดูครับ
เกิดประโยชน์ไหม
บ่
นาเฮียบอกที่แรกเป็นยังไง
ผมก็ มันขุดครั้งเดียวมัน ไม่จบครับ
เสียน้อยเสียมากเสียมากเสียเยอะ
โอ้เฮียนี่ทำจบเลยนี่
เฮียก็ไม่จอดที่ต้องผมบอกนี่เนี่ย
เอาโอ้เฮียต้องถมอีกบ่
ผมเอาไปอีกชุดหนึ่ง
ถมดินนะ ทำไมต้องถม
เพื่อจะสร้างสโมสรพวกเรามา
อ๋อครับผม
สร้างสโมสรพวกเราเวลาพวกเรามาเที่ยว
ครับ
เวลามาทงมาเที่ยวอะไรนู่นนั่นจะได้แบบ นี่น้ำมันเหรอ
มันเป็นน้ำฝนครับผมน้ำล้างมือน้ำอะไรเงี้ยแต่น้ำอาศัยไอ้หม้อน้ำรถมันแห้งครับ
น้ำอะไร
เอาไว้ง่ายเย็น โอ้
ตามมา รอยังวะ
ครับ
ทำเกษตรแล้วได้อะไรได้อะไร
ก็ได้ความสุขครับผม
ได้อะไร แล้วอีก
ได้ความสุขแล้วก็ได้แรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจมาจากไหน
แรงบันดาลใจก็มาจาก สวนครับผม นี่สายชาร์จผมไม่ได้เอามาโอ้อยู่ในนี้ดู
โอ้ยว่าเฮียไปไว้นู่นแล้ว
เอาไปแล้วบ่ ได้แรงบันดาลใจครับผม แล้วก็ได้ความสุข คือได้เป็นตัวเองของตัวเองครับไม่ต้องไป เป็นลูกจ้างเขาครับ
เป็นไงวันนี้รับเงิน 8,000 บาทเฉยๆเลยไม่ต้อง 8,000 บาทไปทำไงบ้างถึง2 ชั่วโมงไหม
ถึงครับผมก็เอาไป ไม่ถึงครับ
ฮะ
ไม่ถึงครับ
คนอื่นเขาทำงานทั้งวันน่ะเขาทำงานได้
ครับผม
ลงไหม
ครับใช่ครับผมก็ต้องแบบมันต้องใช้เวลาแล้วเนี่ยเนาะใช้เวลาแล้วก็มันต้องดูแล
คนอื่นเขาทำงานเขาอื่นเขาทำงานน่ะ ค่าแรงขั้นต่ำเขาเท่าไหร่อย่างเราทำงาน2 ชั่วโมง
ครับ ค่าแรงขั้นต่ำ ครับ นี่ครับผมนี่
ให้กี่เงิน
สวยแล้วครับเลยเริ่มสีเขียว
แล้วเราจ่ายค่ารถค่ารถเท่าไหร่
ค่าบำรุงรถบ่
ค่ารถเท่าไหร่
รถก็เป็นหมื่นเหมือนกันครับ
เห็นไหม
ค่างวดรถ ดูครับข้าวครับโอ้ล้มหมดเลยครับเสีย
ข้าวมันเข้าเรียกพายุเข้าฝนตก
อืม พยุงนี่เฮียก็ลงเยอะเกินเนาะ
พอแล้วพยุงเต็มแล้วพอแล้ว
เฮียก็ต้องหาดินมาถมอีกครึ่งหนึ่ง
พอดูครึ่งหนึ่ง แล้วนี่จะปลูกพริกเมษาละ
ปลูกพริกตรงนี้วะครับ
ก็ใช่เดี๋ยวเอาแกบมาลงใน5 ตัน
ครับผม
แกบมาลง5 ตันแล้วก็ ทำความสูงขึ้นมาไม้บรรทัดหนึ่ง
ครับผม
ปลูกพริกเมษาไว้กินเมษากะเพรากินเมษา
ครับ ทำไมเฮีย
ถ้าเรามีน้ำอ่ะ
ทำไมเอามาตั้ง50 โล50 กว่ากิโล55 กิโลทำไมเอาลงแล้ว มันมองไม่เห็นเลยมันนิดเดียวอยู่หรือว่ามันต้องใช้เวลาเนาะเพราะที่มันเยอะเนาะที่พื้นที่กว้างเนาะเฮียเนาะ
เออ
พื้นที่กว้างมันต้อง ไม่จะให้เต็มเหมือนที่ผมเห็นเนี่ยเขา แป๊บเดียวเองเต็มปุ๊บเลยมันต้องใช้เวลาเนาะเฮียเนาะมันไม่ได้ง่ายเลยครับผม มันต้องใช้เวลาขยายนะถ้าปลาไม่กินไม่อะไรเนี่ยไม่ตอดไม่อะไรเนี่ย ดูครับผม โอ้สวนเฮียนี่ได้เนาะ
เอาตัดมาพอ